นี่
เพื่อนผมผมจะใส่มัมมี่นะ
ได้ครับ
ใส่บอบบี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
อยากใส่มัมมี่ด้วยครับ
เมื่อใส่บอบบี้ด้วยครับ
แย่งกันเลยฮะ แย่งกันเลย
อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนนี้
ที่เหลือมันต้องไปเล่นด่านมิลามา มันต้อง
เอ้ย
มันเข้ากับพื้นที่ดี
ฟาโลฟาโลเวลเจ็ด อะเวลาเรา
We will be taking off soon.
ยิงสมมุติว่าเรายิงสเปรย์คนอื่นเงี้ย
Be prepared.
คนอื่นมันจะไม่เห็นเราเหรอ
บ้าเหรอ
ฟาโลเวลเจ็ดอะ
มีแค่เอ็มโฟน้ำแข็งอะ
อะไร มันคืออะไรอะครับ
ฟาโลเจ็ดดาวอะ
มีแค่ เอ็มโฟ น้ำแข็งอะ
ที่ที่ตัวมันจะเรืองแสงอะ
ทำไมอะ อ่ะฮะ
เวลาสเปรย์ตัวมันจะเรืองแสงแล้วถ้ายิงได้ตัวมันจะเป็นสีแดง ฟาโลอะ
น่าน่า
เพื่อนไปดูมาจากไหนอ่ะ
น่า
นี่เกมอะไรอ่ะ
เอ้า
ชุดชุดที่มันมาที่มันมามาใหม่ล่าสุดยังไง
มันไม่ได้มาใหม่มันเป็นชุดเก่าแต่ว่ามันอัปเกรดเพิ่มเป็นเวลเจ็ด
น่าจะใช่แหละ
โอ้โหแล้วกูตกข้างนอกคนเดียว
มีตัวไหมครับเนี่ย
เช็ดเต็มเลย
มีตัวข้างนอก
I got supplies.
เดี๋ยวผมไปดูให้เฮ้ย
I have I need
ไม่มีปืนเลย
I need a gun
ตรงนี้ก็ไม่มีปืนเลย
ไม่ต้องเล่น
ไอ้เหี้ย เอาจริงดิ โอ้โห
ชิบหายแล้วหน้าผมมีตัว กูต้องเข้าไปใน power pad ละ สามแยกมีตัว
ตรงเพื่อนเหรอ
อืมสามแยกครับขอปืนกระบอกหนึ่ง
โอ้โห นู่นนู่นไปเอาข้างหลังเอาข้างหลังนู่นนู่นนู่น
ได้สได้สกาแล้ว
นี่
ขออันนี้นะ
เอาเลยเอาเลย เอามันไหมเอามันไหม
เอาเอา สามแยกมีตัวนะเพื่อน
ไม่ใช่ มันมาแล้ว ดาวหนึ่ง เสียงอยู่แถวนู้น ตัว
Attack the mark.
บนบนเขาบนเขาบนเขา
นู่น
Attack the mark.
มันดักประตูเหรอ
ไม่มีอะไรยิงยิงเฉย
Very good
บนหัวพร้อม ดาว
ๆตรงผมลาก
หมด หมด
แล้วปาระเบิดไฟดักไม่ให้ผมเข้าด้วยไอ้พวกเฮียเนี่ย
เดี๋ยวเก็บของไง
เฮียจริงๆไอ้พวกนี้
ร้อยนัดมันก็แรงอยู่นะ
มันแรงเลยแหละครับเพื่อน มี เอ็ม สองสี่เหลือนะ
นั่นไปแล้วเธอ ใช่ไหม
ก็โดนหัวไปเจ็บมากเลยขาดอีกยิง
เฮ้ยเสียง
ยิงขาไปก็ตายละ น็อกปะ
คนละตัวคนละตัว
อ่าฮะ
น็อกน็อก
เอ้า อ๋อ
มึงเป็นใครเนี่ยหน้ากูเนี่ย
มันวิ่งมาจากฝั่งวะนะ
Awesome.
เสียงมอไซค์มาอ๋อเพื่อน
มอเตอร์ไซค์ผมไหม
เอ้ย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  ชิบเกือบไปละ
เพื่อนมียาปะ
มี ลากเหรอ
หลัก
ลากไปแล้ว
เบอร์สอง มีตัวเปล่า
ไม่ผมยิงมันตายแล้ว ศพมันอยู่ในสโมก มันมาห้าวกว่าผม
เออข้อหา
ถึง ถึงเกินถึงเกิน
เกิน
โอ้ยไอ้เหี้ยนอนอยู่หลังหิน
อ๋อ
โอ้ไอ้สัตว์ตัวเหี้ยเหี้ยจัด ไอ้เหี้ยกูกำลังเคลียร์ของในกระเป๋าเลย
สโมกนะ
โคตรเหี้ยเลย
เร่งเลื้อยออกมาเลย
ไอ้สัตว์ กูจะรั่ว ทำกับกูได้ลงคอ
ผมโดนลากแล้ว
เออจะรั่วจะรั่ว
อ๋อ
I need a side scope.
รถไป
Marked a location.
คนแม่งรถเร็วจัดอะ Fast and Furious Fast and Furious
จะร้องเพลงนี้ดิ
ดีฟดีฟดีฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านฉุบปะบ้านฉุบนี้ปะ
Watch out!
ไหนข้างหลังเหรอ
ไหนอ่ะ ข้างหลัง
อืม ผมเห็นมีตัววิ่งอ่ะ วิ่งข้างล่างนะ
no
โอ้โหเฮอร์นิ่งกิฟเลย
เงียบกริบ
เราจะปล่อยนายไปถ้านายไม่ยิงเราอย่างเงี้ย
อ้าว มัน มันไปดึงอยู่ตรงไหนนะอุ้ย
หยุดเก้
ที่ได้มีอยู่สิบแปด
Fast and Furious
ดิฟดิฟดิฟ
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
เอ้ยเสียง
หลังก้อนหิน กูลงเอา
อุ้ยหลังไอ้สัตว์ เอ ดับเบิลยู
หลังเอดับ หลังเอียง เพื่อนคันมา
เฮ้ยเพื่อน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 
อ๋ออ๋อใครกำระเบิดไฟ
อ๋อ เชี่ย
เห็นตรงชั้นสองชั้นสองแวบๆมา
จะฆ่ากันเองแล้วกู จะฆ่ากันเองแล้วกูอ่ะ
ไอ้สัตว์ เอ ดับเบิลยู เสียงดังตึ้ง
เอาเพื่อนดาวเหรอ
หลังกูฮะ
ใช่ ผมครับ
โอ้ย
ฟาแอนเฟสลี
Awesome.
ดิฟ
Awesome.
ดิฟดิฟ
อยู่ตรงไหนนะ
ตรงบ้านนู้น
ชั้นสองเหรอ
ใช่เห็นแวบๆตรงชั้นสองตรงประตูหน้าต่างกัน นะ
Attack the mark.
ล่าสุดนะ
อันนี้ให้อันนี้ให้ โยกย้ายสายสะโพกไงนี่ไงโยกย้ายสายสะโพกก่อน
เฮ้ย
เพื่อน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 หลัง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  หลังมาหลังมาหลังมา
โดนกูเฉย อยู่บนเขาปะ
มาหลังมามีมีสมองปะ
หลังหินดาวไปแล้วดาวไปสองแล้ว
หนีดาวยัง
Marked a location.
ครับ
ดาวไปหนึ่งมันชุบกันอยู่
อะไรวะมามันมายังไงมาละ เออก็มาเลยครับ มึง
ไอ้เหี้ยเลือดกู
มึงอย่าเพิ่งเห็นกูนะมึงอย่าเพิ่งเห็นกูมึงอย่าเพิ่งเห็นกู
วิ่งริมน้ำริมน้ำอย่างนี้เลย
Attack the mark.
เขามันเหลือตัวเดียวอ่ะไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเหลือตรงนี้ตัวเดียว
Attack the mark.
ไม่มีสโมก
ขอขอคนแตะคนหนึ่ง
โอ้ยหลัง
หลังบ้านหลังบ้าน
Attack the mark.
เฮ้ยมันไม่ตัวเดียวแล้วเพื่อน เยอะจัดเลย
คุณภาพป่ะ
มันเยอะจัดเลยหลังหินหลังหิน
อ๋ออ๋อ
หลังหินหลังหลังหินนุชหลังหินนุชหลัง
อ๋อ
Marked a location.
หินนุช
เบอร์สอง
ไม่มีสโมกอ่ะ ไม่มีสโมก
สโมกเหรอไอ้ชุบงี้เลยเหรอ
เออช่วงนี้เหี้ยเลย หน้าด้านกูอะ
ก็นัวเกิน
แล้ว มา น้ำน้ำพระพระบิดา
หินหลังเหลือนะหินหลังอ่ะ
เอ้าไอ้สัส
โอ้ไอ้เหี้ย
มีทางเหลือ
มาดิ
รอบทิศทางเลย ดิฟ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  รั่วกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยวงแรงจัด
ไหมวะเนี่ย
ฟาดแอนฟูรี ดิฟ
ไม่ทันเลย
ดิฟดิฟ
เพื่อนโอ้มันจุบไม่ได้แล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไปก่อนนะ
ไปต่อไปต่อ
ใช่ ไปเลย
เออจัด
Fast and Furious
ไว้เก็บ airdrop ก่อนเปล่า
ไม่ไม่ไหวละ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเห็นเปล่า
คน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 
หลังหลังต้นไม้หลังต้นไม้โอ้นอนนอน
มานอนมานอน
นี่ดึงสดสด มีรถให้ระเบิด โอ้เฮียนอนอย่างนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ย จ้าเอ๋
ขวามีนะระวัง
คน
จ้าเอ๋
ของจริงว่ะ
เจอแล้ว
แพ้เรียก ตีตี
ติติ Fast and Furious ดิฟดิฟดิฟ I know you what to do
ใช่แม่งอย่างรั่ว
นอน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 อยู่หลังคาเห็นปะ
ฮะ
เห็นแต่ขาละใช่ปะ
ราคาไหน
นอนอยู่บนบนหลังคา
หลังคา หลังคาบ้าน
ตรงป่องอ่ะ
น่ะใช่ปะ
นะเห็นไหม
ตรงป่องอ่ะตรงป่องอ่ะ
กล่องปะ
โอ้ยช่วยโอ้ปะตุปะตุปะ
เออ เออ
ดิฟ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 
อ๋อเห็นละเห็นละ เดี๋ยวดูหัวมันแบะ
เห็นหัวปะ
แตก
เดี๋ยวหัวมันจะแบะดูแลดูแล
มันหรือมันหรือเรา
โอ้โอ
โอ้ยคมกริบ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
อยู่ไหนอะ
นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
<laughs> ตรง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 ที่มันยิงมา หลังห้องน้ำปะ
iPad เหรอ มองมองมองไม่เห็นนะ
เออ เป็นนั่นไงเล่นแล้ว
ยังไง วิ่งไปชุบเพื่อน
ชักแม็กชักแม็ก
ยี่สิบเอ็ดนัดของเขาพอแล้ว
เดี๋ยวเฟื่อ
เออ อุ้ย
อยู่ห้องอยู่อยู่ขวาอยู่ขวา
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย
อยู่ห้องประชุมหัวใจร้อนลมถึงแอลกอฮอล์
ก็มาเลยครับเออ
ชื่อเพื่อนแม่งเล่นของจริงว่ะเฮียแม่งผียิงโดนหัวเก้ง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 เลยอ่ะ
เก่งเก่ง
นี่ไงเก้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 งเลยอ่ะ
This way.
จ้าเอ๋
เอ้ยสวน
เฮ้ยเฮ้ยมาดิ
เฮียรีเฟก
โอ้
นี่ไง เอ็มเค
โอ้โอ
ไอ้เหี้ย
จบเลย เอ็ม เคจบเลย
โอ้โห ไอ้สัตว์ เกือบละเกือบหล่อแล้วก
นี่ไงู ยิงกล่องให้ด้วย
โอ้โหแม่งยับเลยกล่องกู
ครับผมเลย
ไอ้เหี้ย